ว่ากันหนาวบ่ครับ
หนาวค่ะหนาวหนาว
เย็นเนาะดังไว้ผิงเลยว่าเด้มื้อน่ะ
ดังแล้วมันลมมันหนาวเด้อ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้วันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2565 ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองขามครับตำบลหนองขาม อำเภอคอนสวรรค์ จังหวัดชัยภูมิ มื้อนี้ที่พาท่านผู้ชมมาสำรวจเบิ่งราคางัวนำกันครับ ทางตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองขามครับ ก็มีมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิดครับ ทุกคนที่มาใช้บริการในมื้อนี้ต้องผ่านการตรวจวัดอุณหภูมิครับ แล้วก็ใส่แอลกอฮอล์ล้างมือเพื่อเป็นการป้องกัน เดี๋ยวไปสำรวจเบิ่งราคางัวนำกันครับอะคุณแม่สวัสดีครับ
จ้า
มื้อนี้เอางัวงามมาจากตัวครับมื้อน่ะ
มาหลายอยู่หาหกโตเจ็ดโตหมด
เอาตัวนี้ก่อนครับ ตัวนี้ก่อน
จ้า
ตัวนี้
ตัวนี้ว่าไว้สี่สิบห้า
อันนี้สี่สิบห้านาะครับเนาะ
จ้า
แม่สาว
แม่สาว
ได้อยากเดือนบุครับเนี่ย
อายุได้เจ็ดเดือน
ได้เจ็ดเดือนสี่สิบห้า
จ้า
ต่อรองได้แล้วครับเนาะ
ต่อรองได้
ครับผมรับประกัน
รับประกันตำหนิทุกอย่าง
ครับผมอะตัวที่หนึ่งว่าผ่านไปครับผม
ตัวนี้
นี่ตัวที่สองเอาลุกขึ้นละเอายืน อืม อายุเขาครับคุณแม่
ตัวนี้ได้สิบสิบเจ็ดเดือน
อันนี้เครื่องดำจังดีเลยครับเนี่ย
จ้า
หาง อันนี้ก็รับประกัน
ตัวนี้ก็รับประกันตำหนี้ทุกอย่าง
ครับผมสูงที่บร้อยสี่สิบขึ้นผมบอกครับนะ
จ้ารอยที่สิบขึ้นอยู่
อันนี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับผม
ว่าไว้เจ็ดสิบเก้าจ้ะตัวนี้
เจ็ดสิบเก้ากับต่อรองได้
จ้า
ครับพี่น้องท่านใดสนใจก็โทรหาเราครับผมเดี๋ยวจะให้ขอเบอร์โทรเอาตัวที่สามครับคุณแม่
ตัวนี้หาที่ผ่าจ้า
ตัวนี้ห้าสิบห้าโอ้แดงดีแท้ครับตัวน่ะ
ตัวนี้ผสม ผสมไอ้ซุปเปอร์เอ็กไว้สองเดือนแล้ว
มีใบมีหลอด
นี่ใบนี่หรอจ้ะ
ครับอันนี้บ่ร้อยห้าสิบบ่ครับนะ
ร้อยเกือบห้าสิบปุ่นละ
แม่ตัวนี้เท่าไหร่นะเพิ่นถาม เท่าไหร่ก็
ร้อยเกือบห้าสิบ
บ่เปิด
ว่าไว้ว่าไว้ห้าสิบห้าจ้า
ห้าสิบห้าต่อรองได้ครับ ครับผม รับประกันเนาะครับเนาะ
จ้ารับประกันตรงนี้
ครับผมอะอีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้
นี่มันเป็นแม่ลูก ลูกอู้นลูกมัน
โอ้ลูกมันคือ นี่หมดเล่นไม่ได้บอกครับ ลูกมัน
เคเอฟตัวนี้
อ่า นี่ก็มีใบมีหลอด
มีใบจ้ะ
ครับผมครบนี่แม่ลูกว่าไว้เท่าไหร่ครับ
ผมนี่ว่าไว้เก้าสิบสามน่ะ
เก้าสิบสาม
ลูกตัวเมีย
ลูกเมียกับต่อรองได้
จ้ะ
อ๋อครับผม ครับ
ตัวนี้สามสิบเจ็ดจ้ะ
หนังนวลนี่สามสิบเจ็ดเรียกเดือนนะคุณแม่
ตัวนี้ได้แปดเดือน
แปดเดือน ครับผมสามสิบเจ็ดก็ซื้อสามหมื่นเจ็ดพันนะแม่เนาะ
จ้ะ
ครับผม เอาส่วนผู้วัยรุ่นที่ไหนครับ
จ้าวัยรุ่นตัวนี้สามสิบห้าจ้ะตัวนี้
วัยรุ่น ส่วนที่โตมีเสือกนี่สามห้าเนาะ
จ้า
ครับเรียกเดือนนั่นไหนแม่เพราะห้าเดือนบ่
ตัวนี้ตัวนี้ได้หกเจ็ดเดือนนี่แหละ
โอ้ได้หกเจ็ดเดือน แต่ว่าแดงดีครับ
จ้า
อันนี้ของเจ้าบนนะตัวนะ
บอของ
ครับ
มีแค่นี้ล่ะจ้ะ
อันนั้นบ่เป็นของเจ้าดิครับเอาขอเบอร์ได้คุณแม่
อ่ะศูนย์แปดหนึ่ง
ครับ
สองเก้าสาม
ครับ
สามสี่เจ็ดหนึ่ง
อ่าแม่ยังครับ
แม่นี่จ้ะ
มาจาก
มาจากแกงสนามนาง
แก้งสนามนางนะครับ เนาะอะพี่น้องท่านสนใจกระโทรหาเราด่วนเลยครับ
จ้า
เด้อนะครับ
ไปไปทางนั้นบัด
ไปทางคุณเดียวเอาไปกระดับโอเค
เอาห้อยหวัดดีครับ
ครับ
เมื่อนี้เอาหัวมาจากโตครับผม
เอามาสี่ตัวครับเนี่ย
อ่า
แม่ลูกหัวโลน
อันนี้แม่ขาวกับลูกเขาแดงนี่เนาะ
ครับแม่โบดลูกแดงนี่แหละครับ
ครับ อันนี้ลูกลูกเขานี่พ่อทั้งไหนครับ
เอ่อนี่เป็นพ่อนอกครับ
อืมมีใบมีหลอด
ครับ
คมนี่ว่าไว้เท่าไหร่ครับห้อย
ผมเนี่ยบอกหกหมื่นเก้าครับ
ต่อรองได้
แต่ต่อรองได้นิดนิดนิดน้อยครับ
ครับผม อายุเขาจะปีแล้วนะแม่เขานะ
เอ่อลูกตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สองเนาะสูงนี่ร้อยเท่าไหร่ห้าสิบขึ้นเท่าไหร่ครับนะ
ประมาณร้อยห้าสิบนี่แหละครับ
เนาะครับผม เท่าไหร่นะห้อยว่าไปเท่าไหร่ก็ราคาหกหมื่นเก้าต่อรองได้เลยครับ
หกหมื่นเก้าครับ
เด้อ
ครับ
เอาสวัสดีครบนึงครับ
คุณหูยาวๆ
โอ้อันสายหู
ครับ
อันนี้สายหู เอาลุกล่ะลุก ลุก ลูกกับลูกสาว แม่เขาจากปีครับอายุอะ
เอ่อตัวนี้สี่ปีครับ
สี่ปีอืมท้องตอนนี้ได้ครับท้อง
อันนี้เป็นแม่ลูกนะครับ ลูกมัน
ว่อนแม่เขาทับไปยังครับท้อง
ยังครับเป็นสัตว์แล้วครับเอาไปผสมได้เลย
อ๋อท้องยังว่างอยู่นะครับ เนาะ
ครับ
ครับผม ลูกกับลูกสาวนะครับ แม่ลูกครบนี่ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
ผมนี่บอกไว้เก้าหมื่นครับ
ต่อรองได้
ครับ
เอาขอเบอร์ติดต่อนะครับห้อย
ศูนย์แปดห้า
ครับ
เจ็ดหกหก
ครับ
ห้าศูนย์ห้าสี่ครับ
ห้อยอย่างครับ
ห้อยอิสระครับ
เอาให้ได้ปล่อยเลยนะห้อยเด้อให้มันมันครับผม
ครับ ขอบคุณครับ
เอาขอบคุณหลายๆ
ครับ
อะคุณแม่สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม คุณแม่มาได้ใส่ครับ
มาจากอำเภอพ้นค่ะ
อ๋อบ่บ่มื้อนี้เอาหัวงามมาจากโตครับมื้อน่ะ
งัวงามมาสามตัวค่ะ
มาสามตัวเอาเอาอีนางตัวนี้ก่อนครับผม
ค่ะ
นางตัวนี้อายุเขาเท่าใดจากปีนะคุณแม่
อันเพิ่นได้จักปีเพิ่นแต่วันนี้ลูกเพิ่นลูกสองค่ะแมน
ในท้องในท้องคนนี้มีท้องแล้วบ่ครับ
อันทับไว้มีใบมีหลอดอยู่หน้ารถกันเด้
พอพอซื้อยังไงครับ ทับไว้อะ
พอลูกซีไว้ค่ะ
อ๋อสิไว้มีใบมีหลอดเนาะ
ตัวใหญ่ค่ะ มีใบมีหลอดทับใบก็มีใบมีหลอดได้สองเดือนแล้วค่ะ
แม่รับประกันครับ ขาทุกขาถอนเนาะ
ขาทกขาถอนรับประกันหางดอกดูกสุด
ครับ
ค่ะ นี่รับประกันตามมาตรฐานของแมงนายห้อยเนาะ
อันนี้แม่ว่าไว้เท่าไหร่ครับตัวน่ะ
ตัวนี้แสนสามค่ะ ไปเมืองลูกมันไหนนะ
หมายความว่าครบหนึ่งตีแสนสามนะ
ค่ะแมน
อ๋อ
ทั้งแม่ทั้งลูก
ทั้งแม่ทั้งลูกแสนสามลูกเขานี่ลูกสาว
ค่ะนี่ลูกสาวเพิ่น
ได้อยากได้อยากเดือนครับในลูกสาวนะ
แปดเดือนค่ะ
แปดเดือน อ๋อแม่เฮ็ดเขาพร้อมแล้วเนาะแต่งเขาแล้ว
ค่ะแม่นแต่งเขาเรียบร้อย
แต่งเขาเรียบร้อย
เอ่อเดือนมีใบมีหลอดสองใบเลยแม่กับทับใบกับมี
ครับ เดี๋ยวอีหลานี่พ่อเขาซื้อว่างไหนครับไหนอีหลาน่ะ
ซีไว้ค่ะ
ดีไว้กัน
ซีไว้ศูนย์เก้าหกค่ะแม่
อ๋อครับครับแสนเท่าไหร่ก็แม่
แสนสามค่ะ
แสนสามต่อรองได้บ่ครับ
เดี๋ยวเลยต่อรองได้ค่ะ
ต่อรองได้เนาะ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
ส่วนอีกตัวหนึงคือตัวนี้ครับ
ตอนนี้ที่ไอ้
อันนี้ของเราแดง
บ่มีใบหรอกค่ะ แต่โบดจัดจัด
เออ ครับ
สี่สิบสี่ค่ะ
อันนี้สี่หมื่นสี่พันนะแม่เนาะครับ ได้อีกเดือนในอายุเขาครับ
สิบเอ็ดเดือนค่ะ
สิบเอ็ดเดือน อืม อันนี้ก็รับประกันนะครับเนาะ
สิบเอ็ดเดือนค่ะ แมนขาถูกทืนถอนนั่นแหละ
ครับ เอาขอเบอร์ติดต่อนะครับ เพื่อพี่น้องเพื่อนทั้งบ้านสนใจ
ศูนย์แปดศูนย์
ครับ
เจ็ดห้าศูนย์
ครับ
สามแปดเก้าแปดค่ะ
ไม่ห้อยอย่างครับ
เอ่อในห้อยนางค่ะ
ไม่ห้อยนางเนาะมาจากเมืองพลครับ
ค่ะ เอาเบอร์มาอีกบ่เอาอีกบ่
เอา เอาอีกได้ก็ได้ครับ
เอาเดี๋ยวทบทวนเนาะศูนย์แปดศูนย์
ครับ ครับ
เจ็ดห้าศูนย์สามแปดเก้าแปดค่ะ
ครับเอาให้ได้ปล่อยเร็วๆเพื่อคุณแม่เด้อ
ค่ะ ขอบพระคุณหลาย ๆค่ะ
ครับผมอะขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
เอาห้อยนอมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เมื่อนี้เอางัวงามมาจากตัวครับ
เอามาเมลูกนี่ครับ
แม่ลูกนี่เนาะ
ครับ
คมนี่ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
ว่าไปเก้าหมื่นครับ
เก้าหมื่นแม่เขานี่จากปีครับอายุอะ
มันก็อยู่ประมาณห้าปีได้แล้วครับ
สูงร้อยเท่าไหร่ครับนั่นร้อยห้าสิบขึ้นได้ปะ
ได้อยู่ครับร้อยห้าสิบกว่าอยู่
อืมห้าสิบกว่า
ลูกตัวปู
ครับ
แม่กำลังเป็นสัตว์
ลูกนี่ลูกซ้ายนะครับเนาะ
ใช่ครับ
แม่ท้องตัวนี้คือว่างบ่ครับ
ตอนนี้ท้องว่างอยู่ครับกำลังเป็นสัตว์อยู่
ห้อยยังไม่ได้ทับเนาะ
ยังครับ
ตัวนี้ห้อยเปิดไว้เท่าไหร่นะครับ
เปิดไปเก้าหมื่นครับแม่ลูก
กัดต่อรองได้
ต่อรองได้ครับ
ครับผมเอาขอเบอร์ติดต่อครับผม
ศูนย์แปดเจ็ด
ครับ
เก้าห้าเจ็ด
ครับ
สี่สี่สามหนึ่งครับ
เอาให้ได้ปล่อยเลยต้องให้เด้อ
ครับผมครับ
อะครับ ขอบคุณหลายๆครับครับห้อยสวัสดีครับ
ครับครับ
ครับสวัสดีครับ
มื้อนี้เอางัวมาครบนึงเนาะครับเนาะ
ครับ
แม่นี่
ครับ
อะมาครับ มาเบิ่งกันลูกสาวลูกซ้ายครับเนี่ย
ลูกสาวครับ
ลูกสาว แม่เขาได้ยักปีแล้วครับ
ครับ
อายุอะ
สี่ปีครับ
อันนี้เป็นงัวบ้านเขาบ่
ครับ
ว่าไปเท่าไหร่ครับห้อย
มาหาหมื่นครับ
ต่อได้บ่ครับ
ต่อได้ครับ
เพื่อพี่น้องอยากต่อ
ครับ
นะครับเอาขอเบอร์ติดต่อหนะครับ
ศูนย์หกห้าครับ
ครับ
หนึ่งหนึ่งครับหกเจ็ดครับหนึ่งสองสองครับ
ห้อยอย่างครับ
ห้อยแอดครับ
ห้อยแอด
ครับ
มาจากไอ้คอนสวรรค์เขาเนี่ยเนาะ
ครับบรรโศกครับ
บันโศกคอนสวรรค์
ครับ
เอาให้มันหมานเด้อห้อยเด้อให้ได้ปล่อยเร็วๆ
ครับ
เพื่อพี่น้องเพื่อจะเปลี่ยนเอาไปดอมต่อรับประกันเนาะให้เนาะ
ครับรับประกันครับ
ขาทุกขาถอนบ่มี
ครับ
เอาห้อยหวัดดีครับ
ครับผม
มื้อนี้เอางัวมานะครับเนาะ
ครับ
เอามาจากโตครับมื้อน่ะ
ได้มาตัวหนึ่งครับ
เอามาตัวเดียวหนังขาวนี่
ครับ
ได้จากปีครับอายุอะ
อายุก็สิบสี่ปีนี่เลยครับ
ท้องเด้ครับ
ครับท้องครับ รับประกันท้องครับ
ตอนนี้ท้องแล้วเนาะ
ครับท้อง
พอทั้งไหนครับ
พ่อนี่ครับ มาทดอครับ
อืมโอ้เรามีใบมีหลอดด้วยครับเด้ออะห้อยยกกระดิ่งนะครับใบมันพันนะครับ
ครับ
มีใบมีหลอด
อยากได้หาสิบหาครับ
พอได้ห้าสิบห้านะครับ
ประกันตำหนี้สุย่างครับ
โอ้ครับผมมีใบมีหลอดด้วยครับ เด้อรับประกันเนาะห้อยเนาะ
ครับ ประกันตำหนี้ครับ
ห้องห้องไว้ห้าสิบห้า
ครับผม
ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับ
ครับผมเอาขอเบอร์ติดต่อนะครับห้อย
ศูนย์แปดศูนย์ครับ
ครับ
สี่หนึ่งแปดครับ
ครับ
ศูนย์ศูนย์สองหาครับ
ห้อยอย่างครับ
ห้อยเดียวครับ
ห้อยเดียวเนาะ
บ้านโคกครับ
วันโคก
บ้านโคก
อ่าได้ปล่อยเลยเด้อห้อยเด้อ
ครับผมครับผม
ครับผมอะขอบคุณหลายๆ
ครับ อยากได้หาสิบหาไหมพ่อกู้ครับเจ้า
เอาห้อยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
มื้อนี้เอางัวมาจากตัวครับมื้อเนี่ย
เอามาสองตัวครับ
เอามาสองตัวเอาตัวแดงนี่ก่อนครับ
เอาหกหมื่น
หกหมื่น
ครับ
ต่อรองได้บ่ครับ
ครับต่อรองได้ครับ
จักเดือนครับ อายุเขาอะ
ประมาณ ประมาณปีสองเดือนครับ
โอ้นะครับ รับประกันนะครับเนาะ
ครับรับกันซ้ำนี้
รับประกันตำหนิทุกอย่างครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็มีโบสขาวตัว
อ๋อมีบทนะครับบทได้จากเดือนแล้วครับนะบทอะ
โบสนี่ประมาณปีนึงครับ
ปีหนึ่งอันนี้วางไว้เท่าไหร่ครับ
ร้อยสามสิบห้า
ต่อรองได้
ครับ
อืมครับผม ขอเบอร์ติดต่อนะครับ
ศูนย์แปดแปด
ครับ
สี่หกแปดหกห้าห้าเจ็ด
ครับ เอาไม้จากรอบนะครับ
ศูนย์แปดแปด
ครับ
สี่หกแปดหกห้าห้าเจ็ด
ห้อยอย่างครับ
ห้อยแสงครับ
ห้อยเสียงเนาะ
ครับ
ให้ได้ปล่อยเลยเด้อห้อยเด้อ
อ่า
ครับผมอะขอบคุณหลายๆครับ
ครับ ขอบคุณครับ
เจ้าเอาห้อยหวัดดีครับ
สวัสดีค่ะท่านค่ะ
หวัดดีครับผมมื้อนี้เอางองามมาจากเท่าไหร่ครับมื้อน่ะ
เอ่อราคาแปดหมื่นกว่าแปดหมื่นสามแม่หนึ่งค่ะเจ็ดหมื่นสี่แม่หนึ่งค่ะ ลูกตัวแม่ค่ะ
ครับผม เอาเอาแม่
ลูกตัวผู้แปดหมื่นสามค่ะ
เอาแม่ลิ้มนี่ก่อนครับผม
ค่ะ
แม่ลิ้มนี่อายุเขาครับห้อย
อ่าตัวนี้อายุสามปีกว่าครับผม
ลูกนี่ลูก
ลูกอ่าตัวแรกครับผม
ลูกผู้ลูกแม่ครับลูกผู้เนาะ
ลูกปู่ครับผมลูกตัวปู่ด้วยครับผม
คมนี่ห้อยว่าไว้เท่าไหร่ครับ
อ่าเปิดไปแปดสิบสามห้าร้อยครับผม
ต่อรองนะห้อยเนาะ
ต่อรองได้ครับ ผมราคาเปิดครับราคาพัน
รับรับประกันครับ
ครับผม
รับประกันทุกจุดนะครับเนาะ
รับประกันทุกจุดครับผมตำหนี้แข้งขาครับมดลูกบดีรับประกันให้หมดครับผม
เขาสูงร้อยเท่าไหร่ครับนะ
อ่าผมสูงอยู่ที่ร้อยสี่สิบกว่ากับครับผม
ร้อยสี่สิบกว่าเนาะ
ครับผม
ครับผมบนคมที่สองอีกครับ
กับคมที่สอง
คมที่สองคือแม่ใหญ่แม่ใหญ่ตัวนี้
เป็นแม่ลูกตัวแม่ครับผม ครับเป็นงัวลูกสามครับ
นะครับ ครับเรา
งัวตัวนี้หาปีครับผม
โอ้ลูกเขาโตผู้
ตัวเมียครับผม
ตัวเมีย
ครับผมราคาเปิดไปที่เจ็ดสิบห้าต่อรองกันได้ครับ
ต่อรองได้นะครับเนาะ
ครับผม
ห้อยบุญถึงครับ
ครับผมพลอยบุญถึง
เอาขอเบอร์นะครับห้อยครับ
อ่าศูนย์หกสาม
ครับ
เจ็ดแปดศูนย์สองแปดสี่หนึ่งครับผมห้อยบุญถึงครับผม
ให้ได้ปล่อยรถน้องห้อยเด้อ
ครับผมครับครับครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับผมสวัสดีคร
คัรับผมสวัสดีครับ
บ ตัวนี้
ตัวไหนครับลูกแม่ไทย
ลูกแม่ไทยเป็นลูกตัวผู้ครับ ผมนี่ไอ้แดงนี่ครับ
อ๋อ ครับครับ
ตัวแดงตัวเมียนี่เป็นลูกแม่นาครับ ผม
อ๋อ
โคมเจ็ดสิบห้าต่อรองกันได้อีกครับ
ครับ
ผม
ตัวแดงนี่คือลูกตัวท้าย
รับประกันตอนนี้ทุกอย่างด้วยครับเด้อ
ครับ ตัวแดงนี่คือแม่เขาคือตัวลิ้มครับ
แม่แม่ริมแม่ไทยครับเนี่ยที่ได้ศูนย์เก้าหกครับนี่แม่นี่
ครับ
ครับลูกสวยครับ
แม่ได้คุยกันค่ะในห้างถุงได้ล่ามได้เด้อค่ะ ใจให้เอามาคืนนะค่ะ ค่ะ ใจให้เอามาคืนค่ะ
อ่า
ห้อยหวัดดีครับ
ครับผม
เมื่อเดียวงัวมาสามตัว
ครับผม
เป็น
งอผูน้อย
งัวผู้น้อยจากตัวครับนะ
สามตัว
เออทั้งสามตัวเลย
ครับผม
เพื่อพี่น้องเพิ่นเอาไปขุนเนาะ
ครับผม
ว่าไว้ว่าไว้เท่าไหร่นะครับ
บ่แพงครับบ่แพง
อืม
รายละสิบเก้าครับผม
อ๋อก็ต่อรองได้
ครับผม
ต่อรองได้เนาะ
ครับ
ขอเบอร์ติดต่อนะครับห้อย เบอร์ห้อยอ่ะ
ศูนย์หกสองครับ
ครับ
หนึ่งหนึ่งสี่
ครับ
ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ครับผม
ห้อยอย่างครับ
ไม่ตาครับ
มาจากใส่ครับผม
มาจากบัวใหญ่ครับผม
โอ้ให้ได้ปล่อยเลยต้องห้อยเด้อ
ครับผม
ครับครับ
ครับ
เป็นหัวผูเนาะครับเนาะ
ครับผมหัวฟูครับแดงนะครับ
หลักหมื่นสำหรับผู้ทุนหน่อยนะครับเนาะ
ครับผมครับผมราคาเกษตรกรครับผม
ครับให้ได้ปล่อยเร็วๆครับผม
ครับผม
ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและติดตามรับชม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ